สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวหนามกับเตาโอลีอีกแล้วพี่น้องวันนี้สาวหนามก็เดินทางมาเซโนกับเตาโอลีเพราะว่า เตาโอลีมีแนวสิเซอร์ไพรส์บ่าวไส้พี่น้อง บ่าวไส้เพิ่นได้ของขวัญได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเป็นหยังก็รอลุ้นนำกันตอนนี้ก็เฮากำลังสิไปเอาอ่านัดบ่าวไส้ไว้อยู่ คิวรถพี่น้อง คิวรถอันเซโนนี่แหละ ได้ลุงเวียนเอามาตัดตอน นัดบ่าวไส้ไว้อยู่คิวรถเซโนบอกไว้เพิ่นทาอยู่หัน สิไปเอาของพี่น้องว่าสั่งของมา แล้วสิมาซื้อไผ่เด้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิฮู้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังหรือเป็นหยังก็ต้องรอลุ้นนำกันสาวน้ำกะฮู้แล้วแต่บ่บอก
ผมบอก เอฟ ซีบ่
ถ้า บ่บ่บอก เอฟ ซี ถ้าให้พี่น้องเบิ่งลุ้นนำกันกับบ่าวไส้พี่น้องบ่าวไส้เพิ่นก็ดีใจพื้นเพราะว่าตาอุลีบอกว่า
เอาน่ะ
จะให้ของขวัญปีใหม่
แต่ว่าเงินนั่นบ่ได้เป็นเงินเบาลีได
บ่แม่นบ่แม่นเงินตาอุลีหรอกเป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นแหละ
เงินแม่ เงินแม่แอนนากับแม่น้อยเพิ่นฝากมาไว้มาไว้นำเบาลีเนี่ย ก็เลยซื้อไม้ให้เบาไซเฮ้ยบอกนะเด้นี่
อ่ะ
บ่รุ่นแล้วบัดนี่
บอกเลยแล้วตัวเองบอกล่ะ
มัน แม่น
อันซื้อไม้พี่น้องเลยเตาดีบอกแล้วก็ได้บอกเลยซะซื้อไม้นะพี่น้องไม้เวลาถ่ายวิดีโอแล้วนี่ใส่ข้อนะ บ่าวใส่แล้วบ่มีพี่น้องเวลาไปถ่ายหันถ่ายนี้แล้วก็
แม่ เบา เบาไซแล้วมีเบา
บ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะเพราะว่า
เบาเอนะเรามีแล้วเบาเอนะ
แมน
ทีมงานน่ะเหลือแต่เบาไซผู้เดียวเด้บ่ได้
เหลือแต่บ่าวไส้ ก็เลยสิซื้อให้บ่าวไส้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ซื้อให้ ก็เลยสั่งไว้สองสามมื้อผู้ดีเครื่องมาเครื่องมาแล้วก็สิมาเซอร์ไพรส์แล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าเราสิดีใจหรือบ่ดีใจพี่น้องก็รอเบิ่งรอติดตามนำกันเด้อพี่น้องตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปเอาเครื่องก่อนอยู่บริษัทพี่สั่ง
อนุสิ
อนุสิทธิ์เพราะว่าเพิ่นส่งมาทางอนุสิทธิ์พี่น้อง แล้วเฮา ไปหาของกันโอ้ ก็โอเคพี่น้องตาโอลีเพิ่นก็มาเอาเครื่องนะ มาหับเครื่องอยู่ นี่กำลังมาหับเครื่องพี่น้องเลย อันอยู่อนุสิทธิ์ คนฝากเครื่องลงมาก็ได้พี่น้องนี่หม้องขนส่งเพิ่นก็ได้ สิเอาไปเซอร์ไพรส์บ่าวไชเพิ่นเพิ่นคือสิดีใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีไมค์หั้นนะ บ่ทันได้มีไมค์ติดคอเสื้อเวลาถ่ายวิดีโอแล้ว อัน บ่มีไมค์ใส่มันก็เสียงบ่ค่อยชัดเจน ก็เลยซื้อผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยซื้อให้ตาโอลิ ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่เลย เดี๋ยวเราก็รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะบ่ฝากเป็นผลไม้เพิ่นจะบ่ฝากนี่ได้ออกมาแล้วเพิ่นได้แล้วติราคาเท่าไหร่
เจ็ดแสนห้าสิบพัน
เจ็ดแสนห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยบ่าวไส้ได้ของขวัญเส้นใหญ่แท้แนวอีสาบ่าวไส้เด้อืม
เดี๋ยวได้จะออกได้บาท
นี่เขาจะไปเซอร์ไพรส์แล้วเลย
ฮะ
อ้าวมันคือมาจอตันรถก็ได้
ครับ
ออกบ่ได้ได้อนี่ให้เพิ่นถ่ายอยู่อันคิวรถเซนูพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปเอาให้เพิ่นเลยเพราะว่าเพิ่นก็รอถ่ายอยู่หันอยากเห็นของขวัญเพิ่นว่าจะเป็นของขวัญหยังเด้เพิ่นว่า
ตื่นเต้นบ่
แม่นเพราะเฮาบ่บอกเพิ่นเด้เฮาบอกเพิ่นมันสิบ่เซอร์ไพรส์หันนะพี่น้องเฮาต้องเซอร์ไพรส์มันจังตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นอยู่หันหันนะงานโลสตาร์ทบ่ได้เด้อโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปตามหาตัวบ่าวไส้พี่น้องเพิ่นอยู่มุมไรน้อของเซโนเนี่ยของคิวรถเซโนเนี่ยหาตัวยากแท้
ตอนนี้บ่เอาแม่นบ่นะ
แม่นจะบอกแล้วขี่รถอันนั้นได้บ่แม่นได้
เรื่องก่อนโทรหา
อือให้ตาโอลีโทรหาก่อนบ่เห็นเพิ่นนี่พี่น้องจะเป็นไม้ไม้ติดสะคอเสือเวลาถ่ายวิดีโออืม
ก่อนเนาะถ่ายเนี่ยเนาะ
อืม
คอยอยู่ว่างอันนี่เด้อว่างรถดุดนี่ กระถมนี่ กายมากายมาน้อยหนึ่งเด้อทางขึ้นสวรรค์นี่ล่ะ
<laughs>
สิซื้อไพ่แล้วเลยนะพี่ อืม
แกะกล่องใหม่ๆเลยเนาะ
เก็บของเลย เบาลี่ช่างไม่กันสั้นนานมาฮอดอันนี้พี่น้อง มาฮอดไม่กันไม่อันนี่เบาใส่ ช่างวานนี่
มื้อนี้ได้ติ
อืม มาลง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 หน่อย ลงถ่ายอยู่ผมนี่ มาแล้วพ่อ ยังไม่เห็นอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง ว่าลงกระจังแดงนะ เดี๋ยวบังนั่นน่ะ
เด้จะยังอัดไปอยู่สสกอตนะ
เดี๋ยวพ่อ
เออ
ไปเลยละมาเลยพ่อ ว่าเราหู้ได้ พี่น้องไหม เอ่อไปรับประกันนี่
นี่เปิดออกมาจะเห็นหน้าแบบนี้เลย อ้าละมาแล้ว
โอ้ย
เสียงเสียง
ไปลงลงลง
เสียงเสียงไว้แท้
อ่ะ อย่าพลาดนะเจ้านะ ไปถ่ายไปแล้วสบายดี
นี่สบายดีนะบัสไซสบายดี
สบายดี
เอาโทรศัพท์ถ่ายเอา
โดย
อันมิเนี่ยสมาร์ทเซอร์ไพรส์จะได้มื้อนี้นะ
ได้ยินแต่ว่าโอ้เว้านี่นะโอ้ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหยังมาให้เพิ่นงี้แต่บอกว่าไปซื้อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ได้เพิ่นบ่ให้ฮู้
เออ
หยังว่าโอ้
บ่เว้านะนี่ดิ
อ้าอาจารย์
อาตาเอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อ่ะ
หยังหยัง
จับผู้บ่าวผู้สาว เจ้าจีนเลี้ยงน้ำเย็นก่อยทุกหนึ่งบ่
ยังมาอยู่พี่ ไปพุ่นจ้ะ
เรียกอยู่ ปาด
<laughs>
อ่าต้องคุย
เลยของควรสินงามแท้
จะได้
คักกว่านี้เนาะ
ไปได้ครับก็
คัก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 
นี่ของขวัญบ่าวใส่เพิ่น
ว้าว
เป็นจะได้
ไปซื้อให้บ่โอ
อยู่กับคนนี้ละซื้อเนาะ
ว่า เออ
เดี๋ยวของขวัญปีใหม่ดิ
ขอบใจหลายๆบ่โอกับ แม่เสี่ยว
<laughs> ข่อยเป็นผู้ซื้อให้แต่บ่มีเงินข่อยดอก
อ้าว
เป็นเงินของแม่ฮักจากต่างประเทศเพิ่นฝากมาไว้เพิ่นฝากเงินมาไว้แต่โดนแล้วก็เลยเห็นว่าเจ้าบ่มีก็เลยว่าซื้อให้เจ้าซะนะ
เพิ่นซื้อให้
ของขวัญให้เจ้าเลย
อ๋อคักคักคักไป ดีใจน้ำดีใจน้ำมาใช่
เฮ้ย
อุ้ย
ลองมึงดู
ลองบ่ใช่บ่ใช่ใช่เป็นบ่นี่
ถึกใจอยู่บ่
ใส่เป็นอยู่บ่
เป็น เห็นว่าโอเฮ็ดให้น้องพามีมื้อนั้นน่ะ
บ่าวใส่แล้วผืนแล้วดีใจ
ลองบ่ไป ลองบ่
<laughs>
ลองบ่บ่เออเฮ้ยลองใส่อันนั้นเจ้าดู
ลองลองลอง
บ่ลองทางข่อยก็อย่าให้ลองใส่โทรศัพท์แล้วก็ได้
ลองดูบ่ใส่
ลองลองลองว่าโอ
ลองกันเด้
เฮ้ยโทรศัพท์ไปน่ะ
ไอ้นี่ถ่ายตัวนี้เลย
ใช้ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ยเอามาที่ในหู
โจกลงหูหันเอาบ่ได้เด้อหันเลิกมาเลิกๆนี่ฮะ
พิเศษบ่
เขาเงินแล้ว
ของขวัญแบบพิเศษบ่นี่
เฉียดเฉียด ไม่ไม่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ทดลอง ทดลองเสียงทดลองอันนี้ก่อน
เปิดได้ไหม
ต้องลองเสียงกันเนาะ
ทดลองว่าเสียงเข้าอยู่บ่
เออนี่เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย เอาที่เรา เอาที่เราไปกัน นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออค่อยค่อยไปเอาตัวนี้ ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องอยู่กับบ่าวไซสมพานเนาะพี่น้องเนาะ
ลองไมค์เพิ่น
นี่ก็ลงไม้บ่าวไซสมพานเด้อพี่น้องเอาเอาไป เอาไป
เอาแล้วนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เฮ้ยกูดังวะ
หรือว่าว่าว่าโอ้
เจ้ามัน ได้รับยัง โอ้บ่
บ่บ่แม่นเรื่องนี้ ถึงนะ
หรือเสียบบ่ถือบ่
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ เจ้าเร่งนะบ่ เจ้าเร่งจังนะบ่ เร่งเสียงเนาะเจ้า
ไหนนี่ เสียแล้วบ่โอ้ยดูดิเปิดดูหน่อยนะ
หืม โอเค เข้าในนี้ ขึ้นอยู่นะ ขึ้นอยู่
เปิดตัวตัวนั้น
ไปแล้วไปแล้ว
ไหลอยู่บ่
เปิดแล้ว
เนี่ย
ได้ยินอยู่บ่คะยังทันได้ได้
ยัง ลองเนี่ย
แบตเบิดบ่บ่โอ้ ฮะบอกคุณเจ้า
แบตเบิดบ่จ้ะ
แบตเบิดแล้วนี่
หรือว่าแบตมันอ่อนบ่
แบตเบิดแล้วตัวนี้นี่ตัวนี้ถึงอยู่นี่ตัวนี้
ตัวฮับตีตัวเบิดนะหรือตัว
บ่สบายดี
ใช้เครื่องมันจะเสียงแล้ว
ใช่
ก็เลยเห็นเครื่องมันจะเสียง
เครื่องบันทึกเสียง อ่าหนาวบ่โอ้
ตัวหนาวบ่ เครื่องบันทึกเสียง
นี่นี่
ยังอ่ะ
เอ๊ะมันคาสายตัวนี้เดี๋ยวมันให้ปิดตัวนี้ก่อน
ว่า โอ้ยเป็นแม่ขนาดเลย
โอ้ดีใจครับแม่พี่น้อง
<laughs>
ยังบ่ได้เช้า
ดีใจค่ะยังบ่ทันได้ได้ยินเสียงค่ะติ
แบตมันก่อนวะตัดไหลครับ หยังเฮ็ดหยัง
เออแล้วมัน
ค่อย
ว่ามันไฟอ่อนบ่
ตัวเมนมาจักว่าโอ้
เขาอยู่ใกล้ก็ได้ค่ะ
อืมอยู่ไกลว่ามันบ่ถึงนะเนาะ ไกลบ่ค่อยบ่ค่อยได้ยิน
หึ โอ้ เป็นน้ำกล้อง
ลองใช้โทรศัพท์ข่อยเบิ่งซะ
ลองลองใส่โทรศัพท์เครื่องอื่นเบิ่ง
ของเจ้า
นี่ลองใช้เครื่องนี่นะ
ของของของข่อย
หรือของเจ้าบ่ของเจ้าก็ได้ลองของเจ้า
ของข่อยมันซัมซุงเด้ซัมซุงมันบ่ต้องโหลดกล้องเพิ่ม
อืม โทรศัพท์ข่อยก็บ่ได้ Samsung คือกัน โทรศัพท์ ลอง ของตาโอริบาทนี่ ข่อยบอกติ อันสบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็ มาลองกล่องใหม่ไมค์ใหม่ <laughs> มาลอง สวัสดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็ มาลองกล่องใหม่ไมค์ใหม่
เออโหลดโหลดกล้อง
หันได้เด้ของทับคามยังได้
แม่
เป็นนำโทรศัพท์เป็นนำกล่อง
ต้องโหลดกล้องบ่กล้องเนาะ
เจ้านี่มัน เอาไปไหม เป็นไอดีนี่ มาเลย โหลดกล้องมาก่อนพี่น้อง
ต้องเลยโหลดกล่องมาก่อนแนวนี้
อืม จำต่อเลยว่า
เกี่ยวกับกล่องคือกันติขาม
เกี่ยวได้เลยครับ
ติ
Oppo ก็ได้โหลดขึ้นกัน
อ่าให้โหลดกล่องมาใส่ต่างหากเนาะ
แต่ไอโฟนกับอัน ซัมซุงตัวน่ะ
เออ
นะ เบาลีก็เอาให้เบาไซแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือ เบาแอมีแล้วเบาไซบ่มีล่ะผู้ใหญ่เพิ่นล่ะเลยเห็นล่ะเลยบอกเบาซื้อให้แน่ซื้อให้แล้วแน่ แต่ว่าเงินเพิ่นฝากมาน่ะมัน เหลือนำเบาโออยู่เด้พี่น้องเบาลีก็เลยบอกเพิ่นว่าเออซื้อให้เบาไซนี่ล่ะเพราะว่าเรา เสียงค่อยพูดเวลาเราเว้านะ ดีใจบ่มื้อนี้
เออดีใจแล้วเนาะ <laughs>
เนาะ เสียดายเบิดเบิดนึงเนาะ
แม่นไมค์มันอันหนึ่งเบิดแบตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าโอเพิ่นก็ เบิ่งให้คักแน่แล้วเนาะ ได้แล้วโอเคแล้วผ่านแล้ว
แม่แอนนากับแม่น้อยเพิ่นฝากเงินมา
แม่แอนนากับแม่น้อย
แม่เพิ่นฝากเงินมาแต่หึงๆแล้วล่ะ
เพิ่นเป็นคนไทยบ่
บ่เพิ่นคนลาวแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ต่างเมืองนอกแม่นะ
อ่าเพิ่นอยู่ประเทศต่างประเทศ เออ
อวยพรให้เพิ่นนี่
อ่าบ่าวไชก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเนาะแม่แอนนากับแม่น้อยที่ว่าได้ ซื้อไมค์มาให้บ่าวไชสมภารในมื้อนี้บ่าวไชต้องขอขอบใจหลายๆเพราะว่าบ่าวไชน่ะอยากได้มาแต่โดนแล้วล่ะเนาะ ก็บ่าวไชก็ มีผู้ใหญ่ทางบ่าวโอก็คือแม่แอนนากับแม่น้อยเนาะซื้อมาให้มื้อนี้บ่าวไชก็ต้องขออวยพรให้เพิ่น อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บก็อย่าสู่ได้ความไข้ก็อย่าสู่มีสิ่งดีๆก็ให้พบให้พ้อเรื่อยๆเนาะสิ่งที่บ่ดีก็อย่าให้พบอย่าให้พ้ออ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจดังปรารถนาเนาะสา
อ้าว
ก็โอเค พี่น้องจังไดก็ต้องขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นได้ๆเด้อเพิ่นดีใจแฮงบ่ใช่ก็ได้ <laughs> จังไดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องสบายดี
ชื่อและกองน่ะ